ใช่ไหมเราอาจจะหลับเฉยๆก็ได้ใช่ไหมพอพักหลังๆบางทีนอนก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เป็นโรคอะไรนะแต่ว่าไม่แน่นะคนเราบางทีถึงเวลาเนี่ยมันอาจจะหลับไปไหลตายไปเลยอะ อาจจะตายแบบนั้นแต่วันนั้นก็ไม่ทรมานเลย แล้วพี่สาวบอกถ้าฉันไม่มาเรียกก็ตายไปแล้วล่ะแล้วที่มัดอยู่อะบอกนั่นแหละคือตาสังพี่สาวบอก ในฝันในฝันในฝันนะในฝัน คือฝันนั่นแหละมาเรียกอย่างที่สื่อวิญญาณเรากับพี่สาวเราอะว่าอาจจะรักเรามากพอวิญญาณมันสื่อถึงกันได้เนี่ยตัวเองนะขับฝันตัวเองมันยืนอยู่หน้าห้องอะยืนกับพี่สาวอะเราเรียกร่างตัวเองอยู่ข้างหน้าพี่สาวเรียกอะเราเห็นเฮ้ยพี่สาวเรียกอะอ้าวนั่นมันร่างเราเนี่ยในฝันนะ ทุกวันนี้ยังขนลุกอยู่เลยนะที่เล่าแล้วขนลุกนะ คิดภาพดูสิว่า แต่แสดงว่าเราตายไปแล้วตอนนั้นก็ไปเล่าให้พี่สาวฟังก็ยังไม่รู้นะว่าตัวเองตายไปแล้วพี่สาวบอกนั่นแหละนั่นแหละตายไปแล้วแต่วิญญาณออกมาหน้าห้องอะ มายืนอยู่กับ มายืนอยู่กับพี่สาวแต่ว่าพี่สาวไม่เห็นนะพี่สาวก็ไม่เห็นเราเราก็ไม่เห็นเราเพราะเราตายไปแล้วไงเรามายืนอยู่กับพี่สาวอะมองเข้าไปในห้องเห็นนะเห็นร่างเรานอนอยู่อะโดนมัดอยู่อะมัดแบบพี่สาวแล้วมัดอะไรพี่สาวบอกไม่อยากพูดเลยนั่นคือมัดตาสังแล้วพี่สาวก็ไม่กล้าพูดไงเล่าให้พี่สาวฟังอะว่าฝันอย่างเงี้ยพี่สาวแบบไม่กล้าพูดเลยพี่สาวตกใจอะ ก็ทุกเรื่องนี้เกิดไม่นานนะหลายเดือน2-3 เดือนนะแต่พี่สาวเราทุกวันนี้ก็ห่วงชอบโทรมาหาไง เพราะไม่ได้อยู่ใกล้กันไงก็ห่วง ก็กลัวเหมือนกันจะอยู่ดีหลับไปหรืออะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้เป็นโรคอะไรนะแต่ว่ากลัวไงว่า อาจจะหลับอยู่เฉยๆ มันสื่อถึงกันได้ไงเขามาเรียกอะคืนนั้นอาจจะหลับไปแล้วก็ได้เขามาเรียกอะ เราอาจจะไปพาเขามาเรียกอะไรเงี้ย ว่าร่างเราน่ะไปแล้วอะไรเงี้ย ใช่ไหม มันไม่แน่หรอกเรื่องแบบนี้มันเป็นจริงๆนะแต่ที่เล่าให้ฟังไงว่าผีอะ ผีพาไปอะผีพาไปงานของตัวเองอะเห็นไหมแล้วตัวเองก็เหมือนกันเห็นไหมสื่อวิญญาณอะพี่สาวมาอยู่หน้าห้องอะ เชื่อไหมคะเรื่องนี้แบบไม่นี่เรื่องเกิดไม่นานนะ เกิดไม่กี่เดือนนะ เล่าเรียกขนลุกอยู่เลย แสดงว่าวันนั้นเราอะไปแล้วล่ะแต่ว่าพี่สาวอะเรายังไม่อยากไปเราก็ไปบอกพี่สาวให้มาปลุกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือดวงไม่เวลาดวงเราตกอะ ทำให้เราไม่รู้เป็นนี่ไงดวงเราไม่ค่อยดี พี่สาวบอกให้ทำบุญนะไปทำให้เยอะๆ เล่าให้ฟังนี่เรื่องจริงนะคะ ส่วนมากอยากจะเล่าแต่เรื่องแบบใกล้ๆใกล้เคียงความจริงนะ แต่เรื่องปอบเรื่องอะไรก็เล่าไปสนุกสนุก <laughs> กระหังเงี้ย กระหังนี่ตลกมากเลยเนาะ <chuckles> อุปกรณ์การบินอย่างเงี้ย <chuckles> เล่าทีไรก็ขำอะเนาะ ดูภาพนะดูภาพเวลาเขาขึ้นบินอะ <chuckles> ชุดเขาอะ <chuckles> ขำมากเลยนะแล้วก็ใส่อะไรนะใส่เป็นกางเกงอะ <chuckles> กางเกงอะไรกางเกงแบบมัดที่เอวอะ <chuckles> กลัวกางเกงหลุดจัง <chuckles> กางเกงหลุดนะตลกยิ่งกว่าเดิมอีก <laughs> แล้วแถมหนีบอะไรไว้ด้วยหนีบสากกะเบือไว้อีกโอ้โฮ มันตลกมากเลยนะคืออย่างงี้จะใช้มือก็ไม่ได้ใช่ไหมมือต้องบินใช่ไหมสากกะเบือก็ต้องหนีบไปอีก <chuckles> ขาก็ต้องหนีบ <chuckles> ถ้ากะถางขาเมื่อไรสากกะเบือหล่นลงมายุ่งเลย <chuckles> ด่าโดนหัวใคร <chuckles> คิดสภาพสิคิดสภาพตามอะมันตลกมากเลยอะ <chuckles> ทั้งตลกทั้งขำเลยนะไม่รู้จะกลัวหรือไม่กลัวดี <chuckles> กลัวคนก็ไม่ได้กลัวกลัวกระหังอะกลัวสากกะเบือหล่นโดนหัว <chuckles> แล้วกางเกงมัดไว้ดีเปล่าก็ไม่รู้ <chuckles> ดูแล้วกันดูแล้วไม่อยากเล่าเรื่องผีเลยเล่าเรื่องผีกลายเป็นเรื่องตลกไป <chuckles> ขำ <laughs> พูดถึงกระหังแล้วขำเนาะนักบินนักบิน กว่าจะได้ปีกก็เนาะต้องได้สากกะเบือก่อน <chuckles> นักบิน เหินฟ้า <chuckles> เล่าทีไรก็ขำ เออนึกว่าหาเรื่องผีมาเล่าขำๆดีกว่าหาเรื่อง กระหังอะแต่ว่าต้องขำนะถ้าไม่ขำก็ไม่อยากเล่าหรอก <chuckles> มันไม่น่ากลัวไงแต่ว่าต้องหาที่แบบพล็อตเรื่องขำๆมาเล่าอะ <chuckles>